ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ช่องผมอีกแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Arena Breakout นะครับผมนะแล้ววันนี้ก็จะมาเป็นซีรีส์แนวสอนแล้วกันนะครับผมจะมาสอนมือใหม่นะครับเล่นตัวเปล่ายังไงให้ได้ตังค์1 ล้านแรกนั่นเองนะครับแต่ผมคงจะไม่เล่นให้มันครบ1 ล้านให้ดูนะครับแต่จะบอกเป็นวิธีทางนะครับถ้าอยากรู้ว่าผมเล่นยังไงให้ได้1 ล้านแรกในโหมดธรรมดาอย่างเดียวนะครับสามารถไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับก็ได้เป็นคลิปที่คนดู Arena ผมเยอะที่สุดแล้วแหละหลักหมื่นนะครับผมนะก็แบบมีคลิปเดียวเท่านั้นแหละคลิปอื่นก็เน่าอะครับ นะครับคนดูนะสำหรับซีรีส์นี้ผมจะสอนเล่นตัวเปล่านะครับแล้วค่อย up level ไปพวกด่านปิดกั้นนั่นเองนะครับก็จะเป็นไอคลิปเก่าผมจะเล่นในธรรมดามันก็จะช้านะครับผมนะแต่ถ้าเป็นคลิปตัวเนี้ยผมจะแบบทำให้มันเร็วขึ้นหา1 ล้านง่ายขึ้นแล้วก็สอนเทคนิคการเล่นนะครับผมนะบางทีคนอาจจะมีเทคนิคที่ดีกว่าของผมนะครับแต่ผมก็จะสอนเทคนิคเท่าที่ผมรู้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับใครตอนนี้นะครับประสบปัญหาไม่มีเซฟ6ช่องเลยหาร้านเติมเกมดีๆนะครับผมแนะนำร้านเติมเกมนี้เลยนะครับตอนนี้ราคาถูกลงด้วยนะครับผมนะสามารถไปใช้บริการกันได้เยอะๆนะครับถ้าเติมผ่านเว็บไซต์ก็มีส่วนลดด้วยนั่นเองนะครับผม
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับไปเลย เหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต หรือสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
Richman Shop มี Lucky Coin comeback season 2หลังจากเติมเกมเสร็จนำไปลุ้นของรางวัลในเว็บ วันนี้ถึง 1 กรกฎาคม 67 และเพียง add ไลน์ไปลงทะเบียนก็ลุ้น Poco X6 Pro ได้อีกต่อ มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถทักไลน์ไปสอบถามแอดมิน Richman Shop ได้เลยนะครับผม มาครับคนดูแล้วก็ตัดกันมาใน map กับพี่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเราค่อนข้างจะเกิดแย่มากเลยนะครับผมขอหมอบหลบกระสุนก่อนนะครับอย่างแรกนะครับสำหรับการที่เราจะเล่นแล้วเราจะไปได้ไกลนะครับผมเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าจุดไหนบอทเกิดดีสุดนั่นเองนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะครับน่าจะเป็นด้านของถ้าเราเกิดตรงนี้นะฝั่งนี้แล้วตรงนี้คือดีสุดนั่นเองนะครับนะบอทตรงนี้จะดีสุดแต่ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ เราต้องเอ็กซ์ซินเข้าไปในโมเตลนะครับอย่างแรกเราจะไปตรงนี้กัน นะคำดูการที่เราจะไปได้นะครับเราต้องค่อยๆเล่นนะครับผมเพราะจะมีที่เกิดอัดหน้าเราแล้วเราจะไม่มีของก็คือปืนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาปืนจากตรงนี้กันก่อนนะครับคนดู ผมจะค่อยๆสอนไล่ step ไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับมือใหม่นะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนิดนึงนะครับหรือไม่ก็อาจจะยาวมากนะครับผมนะไม่รู้คนดูชอบดูคลิปยาวหรือคลิปสั้นนั่นเองนะครับผมนะ ผมบอกเลยนะครับการเล่นอย่างนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะตายนะครับไม่ใช่ว่าผมเล่นแล้วบางทีมันไม่ตายนะครับเวลาผมทำคลิปที่จริงมันตายนะครับแต่บางทีผมไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ เพราะมันอาจจะเสียเวลานั่นเองนะครับโอเคตรงนี้มีของทองนะครับต้องจำไว้บ้านหลังนี้อย่างแรกเราต้องหากระเป๋าก่อนนะครับคนดู โอเค เราเจอแผ่นเหล็กทองในบ้านหลังนี้อย่างแรกเราต้องหากระเป๋าเวลาเล่นเราต้องค่อยๆเล่นนะครับคุณดูนะค่อยๆขยับนะครับแต่ด้านแน่ๆก็คือด้านในนั้นมีคนอยู่แน่นอนนะครับเราจะไม่เข้าไปยุ่งนะครับเราจะสำรวจรอบนอกก่อนนะครับพยายามหาปืนก่อนนะครับคนดูดีกว่าเราเอามีดไปฟันนะครับผมมีดไปฟันสู้กับปืนเราสู้ไม่ไหวนะครับ ที่จริงถ้าใครมีงบประมาณหน่อยก็สามารถซื้อกระเป๋าสายข่าวมาได้นะแต่ผมจะสอนแบบตัวเปล่าเลยจริงๆนะครับผมก็ไปเล่นให้ดูดีกว่านะครับเป็นวิธีทางนะครับแต่สูตรผมไม่มั่นผมว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เล่นแบบนี้ดีเก่งสุดหรอกนะครับแต่ผมชอบทำบ่อยผมเลยมาสอนเทคนิคเท่าที่ผมรู้นะครับคุณดู ที่จริงอยากสอนจัดของในคลังจัดกระโปรงกระเป๋านะครับหรือเก็บของในคลังยังไงให้มันดีนะครับอะไรควรขายนะครับ ถ้าอยากฟาร์มคลังผมแนะนำให้เก็บกุญแจนะครับตอนแรกผมนึกว่ากุญแจมันได้ไม่เยอะแต่ผมขายไปคลังผมลดไป6 ล้านนะครับแต่ไม่เป็นไรเราได้ตังค์เอาไปเล่นต่อนะครับ ก็โอเคอยู่ โอเคของตรงนี้กากนะครับที่จริงเราต้องเริ่มหากระเป๋าแล้วแต่ผมรู้แล้วว่าตรงนั้นนะมีคนนะครับปล่อยให้มันรูทไปก่อนเพราะเรามีของทอง เราไม่ต้องรีบครับผมคุณดูค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละหน่อย โอเคมันเริ่มสู้กับบอทแล้วผมว่ามั่นใจว่าน่าจะเป็นมือใหม่นะครับไม่ก็อาจจะเป็นคนก็ได้เราคิดในแง่นั้นไว้นะผมจะพยายาม ค่อยๆขยับไปแล้วกันตอนแรกก็จะไม่เข้าไปสู้นะ หรือเราไม่ควรวะ มันเล่นลูกซองอ่ะ มาอยู่ชั้น2กันหมดเลยผมไปดีกว่าผมไปก่อนนะครับก็ดูเดี๋ยวเรากลับมาเอาของตรงนี้แน่นอน ผมว่าผมสู้มันไม่ไหว เดี๋ยวเราจะโดนมันเล่นนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆไปทีละนิดทีละก้าวนะครับ ก้าวๆไปด้วยกันนี่ อย่างแรกก็ต้องหากระเป๋าก่อนนะครับเราเอาง่ายๆครับถ้าเราลงตัวเปล่าเราคิดง่ายๆครับอย่าเอามีดไปฟันหัวคนครับผมโอกาสรอดแม่งต่ำเปลืองค่ารักษาอีกต่างหากนะครับ อย่างแรกก็ต้องหาบอทก่อนครับพยายามหาบอทก่อนอย่างแรกเลยนะครับเล่นตัวเปล่านะครับหาบอทที่มีกระโปรงกระเป๋าหรือมีปืนกับเกราะให้เรานะครับดีกว่าเราวิ่งตัวเปล่าไม่มีเกราะนะครับโอกาสรอดเราต่ำนะครับผม อย่างแรกเราค่อยๆขยับไปทีละนิดครับผมอย่าไปเปิดจุดเยอะ โอเคที่จริงผมไม่ค่อยแนะนำให้มาตรงนี้นะใครเล่นตัวเปล่า อันนี้ผมพักรอ stamina นะครับให้มันเดินมาหาผมเอง โอเคขยับมันใช้ปืนพกอะไม่ค่อยคุ้มกับการที่ผมต้องเอามีดไปเจียดคอเท่าไหร่ ปึ๊บเดี๋ยวเราค่อยๆขยับครับคนดู ค่อยๆขยับไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตะกี้ผมพลาดเอง สู้กับบอทก็ต้องมีวิธีนิดนึงนะครับคุณดู เพราะถ้าเราไป0405เราอาจจะเจ็บตัวได้ นี่เห็นไหมค่อยๆขยับไปทีละนิดนะฮะเจอบอทเราก็เล่น safe ครับเพราะเราไม่มีเลือดนะครับผมพูดเสมอนะครับผมว่าเวลาไม่มีเลือดให้เราเล่น safe ไว้ก่อน นะครับคนดู ไฟแช็กเราไม่เอา เราหาตรงนี้ก่อน โอเคในกระเป๋ามีเชือกอีกกระเป๋าไม่พอแน่เลยอย่างเงี้ย เพราะผมจะไปเอาของทองด้วยเด อย่างแรกกับผมต้องไปเอาบอทจากตรงนู้นว่ะบอทตรงนี้มันไม่เก่งเดี๋ยว โอเค เล่นช้าๆก็ผมยิงผมก็เป็นคนเล่นเกมนี้เกมยิงปืนไม่เก่งเท่ากับผมยิงไม่เก่งนะครับ แต่ผมมีเทคนิคอย่างหนึ่งคือเล่นช้าๆผมค่อยๆขยับนะ ไม่ต้องรีบนะครับคุณดู ค่อยๆขยับไป โอเค ประเด็นคืออย่างแรกผมจะโอ้โหแม่งเอ้ยของโคตรน้อยเลย ผมจะไปเอาของทองนะครับเดี๋ยวยอมทิ้งของฟ้าแล้วกันนะครับผมเอาของทองเสร็จเดี๋ยวเราจะไปตามแผนที่เราวางไว้ก็คือเดี๋ยวไปตรงนู้นนะครับที่ผม mark ไว้เลยตอนแรกนะครับ เพราะบอทตรงนั้นมันดีที่จริงบอทโมเตลก็โหดครับผมแต่ในโมเตลมันไม่ใช่มีแค่บอทไงครับมีคนด้วย แล้วการเล่นธรรมดาอย่างหนึ่งคือมันจะมี quest พิเศษอย่างนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูตามแผนที่ว่าให้เราไปเก็บตรงนี้นะ ไอ้พวกนี้ศูนย์ไลเคิลอะไรพวกนี้นะครับจะมี quest พิเศษตามเวลาของมันแล้วเราก็จะได้ตังค์ด้วยนั่นเองนะครับก็ผมก็สอนไว้ใน EP มือใหม่หาตังค์ล้านก้อนแรกในวันเดียวนั่นเองนะครับในพื้นที่ธรรมดานะผมสอนไว้แล้ว นะครับ แต่อันนี้ผมจะมาสอนแบบข้ามขั้นก็ไม่เชิงข้ามขั้นอ่ะแบบเราจะเล่นให้มันไวกว่าเดิมนะครับผมเพราะถ้าเล่นธรรมดาก็คือ มันก็ จะ safe กว่านั่นเองนะครับแต่ตังค์มันจะได้นานกว่านะครับแต่อันนี้เราจะหาเซตเพื่อไปเสี่ยงในโหมดปิดกั้นนะครับผมเพราะโหมดธรรมดาอัตรา drop ของมันกากอยู่แล้วนะครับอันนี้คือผมโชคดีเจอของทองนะ เดี๋ยววิ่งไปเอาของทองก่อนนะครับ ผมไม่รีบมากนะครับคุณดู ค่อยๆเล่นอ่ะเราตัวเปล่าอ่ะ แล้วเราตรงที่เราเกิดมันห่วยแตกนะครับผมพูดแค่นี้แหละมันชนคน เยอะไปหน่อยถ้าเราเกิดตรงที่ผม mark อ่ะอย่างน้อยเราซิกแซกอ่ะเข้าไปตรงนั้นนะมันก็ไม่ชนคนนะ ตรงที่เราเกิดมันห่วยแตกนะครับมันชนตี้หลายตี้มากไปหน่อยตั้งตี้ตรงนี้ตี้ตรงนั้นหน้าหลังนี่โอ้โหเต็มไม่หมดนะครับแต่ตี้ที่เราเจอตรงนี้คือตี้ตรงนี้วิ่งเข้าไปในนี้นะครับตี้ตรงที่เราอยู่วิ่งเข้าไปในศูนย์รีไซเคิลนะครับผมนะ ผมบอกเลยนะครับถ้าใครอยากเล่นด่านไล่เป็น main หลักนะครับแล้วก็อยากลงทุนกับกุญแจด่านนี้นะครับในโหมดปิดกั้นผมแนะนำของช่อง201นะลงทุนคุ้มสุดละสำหรับห้อง 800,000 ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนละกันนะครับว่าอยากลงทุนหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวผมชอบลงทุนห้อง 800,000 เพราะผมจะได้ของแดงประมาณ2ชิ้นนะครับอันนี้ส่วนตัวผมที่ผมได้ประจำนะแต่คนอื่นผมไม่รู้นะครับว่าได้หรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆขยับไปแล้วกัน เราได้ของทองแล้วที่จริงผมจะออกเลยก็ได้นะครับแล้วก็จะเอาตังค์ตรงนี้ไปซื้อเซ็ตเพื่อไปเล่นปิดกั้นก็ได้นะครับแต่หาเซ็ตลงดีกว่านะครับเผื่อบางคนมันไม่ได้โชคดีเหมือนผมนะครับ คนไม่ได้โชคดีเหมือนกันอย่างนั้นเราค่อยๆเล่นไป ผมจะไม่รัดตรงกลางนะแต่ผมว่าที่จริงมันอาจจะไปแล้วแหละแต่ผมว่าถ้าเป็นมือใหม่มันน่าจะค้นนานนะครับผมเพราะแบบค้นทุกซอกอะ แต่ถ้าเป็นผมคือผมไม่ค้นอะค้นเฉพาะพวก CPU นะครับจะได้ของทองโอกาสได้ของทองเยอะ แล้วก็ออกเลยนะครับเพราะตรงที่เหลือมันค้นไปก็ไม่ค่อยได้อะไรแล้วครับ กระสุน8นัด กระสุน1กระสุน2เอาไว้ยิงบอทครับปืนอย่างเงี้ย ยิงคนไม่ตาย ถ้าไม่ยิงเข้าหน้านะบางทียิงเข้าหัวมันก็มีเกาะนะครับ โอเค อาจจะนานนิดนึงนะครับคนดูโอเคเดี๋ยวผม mark ไปตรงนี้แล้วกันที่จริงถ้าเราจะไปตรงนั้นนะค่อนข้างจะยากนะครับที่จริงอยากให้ assassin ตรงโมเตลนะครับแต่มันจะเสี่ยงมากเลยนะครับส่วนตัวผมพอทำได้อยู่นะ แต่เล่นเล่น safe หน่อยแล้วกันนะครับ assassin ตรงโมเตลค่อยๆย่องไปหาศพเก็บครับก็ดี โอเค ตรงนี้เหมือนผมจะ เอาของมาละ เดี๋ยวเราไป assassin ตรงโมเตลก็ได้มา เดี๋ยวผมเล่นให้ดูไอ้เหี้ยโคตรเสี่ยงอ่ะเสี่ยงก็เสี่ยงมา ตรงโมเตลสิ่งแรกที่เราควรทำคือเก็บศพบอทแล้วกลับบ้านนะครับ เพราะเรามีแค่ปืนพกอากาศ โอเค ผมบอกเลยว่าคลิปนี้นานแท้ๆผมบอกเลย เพราะเราก็ต้องไปเล่นโหมดปิดกั้นให้ดูอีกเดี๋ยวผมจะดูเล่นให้ดูนะครับว่าโหมดปิดกั้นควรเล่นด่านไหน เอ้ยเกาะหลีกอันนี้ดีกว่านะจากประสบการณ์ผมนะครับกดเปิด เอามาใช้ก่อนนะครับ เพราะเราไม่มีเกาะใส่ด้วยแหละคือว่าเกาะมันจะกากแค่ไหนอะแต่มันก็ดีกว่าเราวิ่งตัวเปล่าครับ เกาะน่าอยู่เลเวล1ป่ะโอ้ยเลเวล2ก็ยังดี ถ้าเลเวล2ก็ยังโอเคกว่าเลเวล1ครับ การเจาะขาได้ 4-5 นัดอะ ต้องหมอบเนียนนะครับต้องหมอบแนวนี้นะมันจะไม่เห็นเรา ยกเว้นจะอยู่ชั้น2นะอันนี้อีกเรื่องนึง น่าจะ SKS ไม่ก็โมเซน โอ้ลูกซองว่ะเฮ้ยมีกระสุนให้อย่างนี้ดีละ เอ้ยอันนี้แพงอยู่นะเอากลับบ้านก็ได้นะไม่เอาไปเลย มันอยู่ชั้น2มันอยู่ชั้น2โอเค รังเพลิงเต็มนะ ผมว่าเราไปเลยก็ได้นะ เพราะตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเคลียร์บอทไปเยอะมากแล้วไม่เหมาะที่เราก็จะมานั่งเก็บบอทแล้วแหละ มันของมันเยอะแล้วอะมันอู้ฟู่แล้ว ผมว่าเราไม่ควรเข้าไปในโมเตลแล้วอย่างเงี้ยมันอู้ฟู่ มันเซ็ตหนาแล้ว โอ้ยอยู่ได้ยาเนี้ยดีมากไอ้ผ้านี้ก็แพงอยู่นะเอาไปด้วยเลยแล้วกัน เพราะไหนๆเราก็เล่นลูกซองเป็นเมนหลักแล้ว ไม่เป็นไรการปล้นล้มเหลวช่างมัน save ชีวิตไว้ก่อนค่อยๆเล่นไป เล่นแบบโคตรติ่มอะผมบอกเลยเล่นแบบผมอะ ผมจะอุ้ยอันนี้ดีมากแพงว่ะ เฮ้ยทำไมปกติด่านไล่ธรรมดาไม่ดูมันไม่ดีขนาดนี้เนี่ย ไปครับรีบไปครับรีบไป เดี๋ยวเราวิ่งลายนี้ก็ได้ วิ่งเฉียงออกมาลายนี้ลายนี้ก็อาจจะชนตี้หนึ่งได้นะครับเพราะบางทีตี้มันก็มาจากลาย ไม่พูดไปทันขาดคำมันเล็งกูไว้ตั้งแต่นานแล้วนี่ว่าคนนะเนี่ย เล็งอย่างเงี้ย เห็นหน้ามาแล้วเดี๋ยวเราวิ่งฉีกเลย ไม่สู้ครับไม่สู้ไม่สู้ของเรากากสู้ไม่ไหว แม่งเอ้ยไอ้เชี่ยใครดักขา ใครดักใครดักใครดัก โอ้ตี้ยังใหญ่ โอ้ตี้ยังใหญ่ ดักเฉย ตายหนึ่งครับ ยิงหัวได้ไง โอ้ยโอ้ย โอ้ตายโอ้ไม่ไหว ยิงแต่คนตายหนึ่งแต่ไม่ไหวว่ะนะครับเดี๋ยวเราตัดเข้าไปดูตอนผมได้เซตมาเลยแล้วกันนะครับผมไม่เป็นการเสียเวลานะครับไม่ไหวว่ะโอ้โหสัตว์ยิงตายหนึ่งแล้วเซ็งเลย มาครับก็ดูผมก็ออกมาได้แล้วนะครับออกมาได้เกือบแสนนะพอดียิงคนได้ระหว่างทางนะครับตอนแรกก็จะยิงแค่เซตบอทเอา MP40 นะครับปืนที่ผมถนัดมาเล่นนั่นเองนะครับแต่พอดีเจอคนนะครับน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับที่ผมยิงไปนะครับผมนะเพราะเขาก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ได้มีเทคนิคจุกจักจุกจักอะไรขนาดนั้นนะครับแต่เขาเล่นเซต4มากับปืนพวกนี้นะครับทำให้เรามีงบประมาณในการเอาไปต่อยอดได้เยอะมากเลยนะครับสำหรับเซตนี้นะคนดูแล้วผมจะตัดเข้าไปดูในตอนที่เราไปเล่นด่านต่อไปนะครับที่ผมจะเอาเซตนี้ไปลงทุนนะครับท่านผู้ชมนะ มาครับคุณดูเราก็ตัดเข้ามาในด่านทีวีกันเรียบร้อยแล้วนะวันนี้เราก็มากับน้องชายที่เล่นไนท์กับเราในวันนั้นนั่นเองนะที่ใส่ตีไนท์ลงกันในช่องเฉานะครับ มันก็คือตีเซตบอทไอ้ตีเซตเกมแนะนำแหละ
เราไประเบิดก็ กูยังมีสถานเรียนผ่าน
เฮ้ย ทำไมเจโรแปลกๆวะคิดเองว่าวะ โอ้ปืนดีดมากเลยอะ
แต่ว่า หัว
แป๊บนึงสูกระสุนจะหมดแล้ว เอาเซตบอทตาตะกี้ตาเล่นโอ้โหเกือบตาย เซตมันกากมากเลยเอ้าเข้าหัว ไอ้แซด มาครับคนดูเราก็ตัดกันมาในด่านกันที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมหลังจากครั้งที่แล้วผมตายไปนะครับผมก็ตัดมาหลายวันเหมือนกันนะเพราะผมไปทำธุระมานะครับผมเลยไม่ค่อยว่างอัดคลิปนะครับผมมาแล้วก็เซตบอทมาลุยกันเหมือนเดิมนะครับผมแต่ผมต้องรอเพื่อนหน่อยนะครับเพราะรู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะเล่นอูซี่เก็บเสียงนะครับผมฟังจากเสียงแล้วคุ้นๆหูมากเลย แล้วเพื่อนผมส่วนใหญ่เขาเล่นเซตใหญ่กันนะครับ ผมเข้าอีกด้านหนึ่งนะเดี๋ยวตามเพื่อนไปช่วยเพื่อนนะครับผม ช็อตนี้ครับผมเน้นตามคนส่วนมากครับ ผมไม่ได้เล่นนานผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยชินนิ้วไงไม่รู้เลยครับทุกคน เอาจริง โอเคเพื่อน อันนี้บอทปะเพื่อนน่าจะยิงบอทไว้ โอเค ที่จริงเราต้องเก็บกระสุนบอทมาขายนะครับบอทแต่บอทตัวตะกี้มันไม่ค่อยมีค่าสำหรับผมเท่าไหร่ บอทตัวนี้ก็งั้นๆนะครับขอไม่เก็บละกัน วิธีจะหาตังค์1 ล้านง่ายๆนะครับก็ต้องยิงบอทนะครับผมแนะนำให้ยิงบอทไม่ต้องไปเน้นคนนะครับเพราะบอททุกตัวใช้กระสุน3เราอาจจะออกตาละแสน2 แสนได้เลยนะครับคนดูเลยไม่ต้องไปเน้นกระสุน3อะไรมากมาย ตึงๆไหมครับเล่นชิวๆครับเล่นชิวๆ ผมเปิด safe ก่อนเลย อย่างแรกเปิด safe หาของก่อนเลย โอเค ล่างรู้แล้วครับอยู่ด้านล่างครับรู้ครับแต่ว่าอยากบวกไง เดี๋ยวขี้แตก ไม่ใช่อะไร ใส่เคสก่อนดีกว่าจะเล่นง่ายๆฮึบ โอเค รอนานจังวะ ดูแลเพื่อนได้ครับได้ save ก่อน save เกลือเกินรับไม่ได้วะ มาเดี๋ยวผมจะเริ่มไล่ยิงคนดีไหมเดี๋ยวหาบอทยิงก่อนดีกว่าแล้วส่วนใหญ่บอทเก่งๆจะอยู่ด้านล่างอ่ะ มันจะไม่ค่อยอยู่ด้านบนเท่าไหร่ คนมันอยู่แถวเนี้ย อ๋อที่จริงผมอยากสอน เฮ้ย มองไม่เห็น โอ้ยเจ็บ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 เกือบตายเมื่อกี้ผมเผลอไปกดซูมไอ้เหี้ยเอ้ย เก็บสโคปไม่ทันเกือบดับ โอ้ยบักห่ามเงย เกือบตายแล้วกูมันโชคดีนะครับมันเป็นปืนที่ต้องเล่นระยะ ตายหมด เจอผม ผมมองไม่เห็นว่ะ ตายโอ้เพื่อนช่วยเพื่อนไม่ทัน โทษทีนะเพื่อนนะ โอ้โถเอ้ย หลับหมดแล้วครับตอนนี้คนมันน่าจะเกือบหลับเกือบหมดแล้วแต่ผมเอากระสุนสำรองมานิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเอาผ่าตัดไปเพื่อนก่อน โอเค ปึ๊บเราไม่ห่วงนะ ด้านล่างผมเก็บหมดแล้วอันนี้เสียดายว่าผมช่วยเพื่อนไม่ทันจริงๆนะครับที่จริงไม่ได้กะจะโยนนะผมได้ยินเสียงมันด้านหลังนั่นแหละแต่ผมไปไม่ทัน โอเค ที่จริงผมไม่อยากสอนให้บู๊เลยนะเนี่ย โอเคผมจะอันนี้ผมยอมเสียสละเอาปืนตัวเองทิ้งนะครับเดี๋ยวเอาปืนเพื่อนกลับให้ดีกว่า เพราะปืนผมมันไม่กี่บาทหรอกปืนเพื่อนน่าจะแพงกว่า เป็นไงโอ้โคตรเสียสละ เกาะอันนี้น่าจะดีกว่าผมปะวะมันดีกว่าวะเดี๋ยวต้องย้ายแล้วอย่างเงี้ยต้องย้าย ฮึบฮึบ ฮึบ ขอให้เธอนั้นโชคดี โอเคเปลี่ยนเลย ก็หมวกเอาใส่เอ้ยอย่าเกาะนี้ผมทิ้งเลยแล้วกันเป็นเกาะบอท แต่หลีกผมพับเก็บนะหลีกผง ค่อนข้างจะแพง แป๊บนึงนะเช็คก่อนกระสุนเป็น A3 อันนี้น่าจะกระสุน4หรือเปล่า โอเค อันนี้ M4 อันนี้เพื่อนที่โดนยิงตายแน่เลย ปลดกระสุนมา ถอดกระสุน โอเคขออนุญาตเอากระสุนมาใส่ปืนหลักนะครับ ของแมกกาซีนเพื่อนไม่ใช่อะไรหรอก มันจะไปต้องใช้ เยอะมาก โอเคเดี๋ยวเอากระสุนนี้ไว้นี่โอเคจัดของวันนี้ขอกินยาก่อน โอเค ผมไม่อยากสอนสู้เลยอ่ะไม่มันขึ้นอยู่ว่าใครยิงคมเหมือนกันเลยไม่อยากสอนให้ไปสู้ ไอ้เหี้ยมาอยู่ล่างหนึ่งตัวว่ะ ไอ้เหี้ยทรงเนี้ยมันดัก เอ้ยเพื่อนมาเลย เลยนะผมยิงตายยับนะพวกเนี้ย โอเคกระสุนแล้วกัน ไม่อยากได้อะไรเยอะ เอาแค่กระสุนก็พอ เอื้อออกเลยก็ได้เนี่ยอิ่มแล้วนะ อิ่มไปด้านของกระสุนน่ะ อันนี้อิ่มจริง อิ่มมากด้วยกระสุนน่ะ อันนี้กระสุนผมซื้อมาไม่เอาแล้วกัน ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ เฮ้ย เก็บมาไว้ก่อน อันนี้ทิ้ง เฮ้ยอันนี้ดีกว่า ผมว่าเราต้องออกแล้วครับคนดู อยากสอนยิงบอทอะที่จริงเรายิงบอทออกอะคุ้มกว่านะครับ คุ้มกว่าอย่างนี้แต่อย่างเงี้ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ กลับดีกว่าเพื่อนกลับดีกว่าลีนะครับขออนุญาตลีนะครับคนดูเพื่อความปลอดภัย ปุ๊บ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  ปึ๊บ โอเค เวลาผมเล่น Arena ทีไรผมชอบถนัดเล็งหัวแล้วป่ะแต่ก่อนถนัดเล็งขานะแต่ตอนนี้ถนัดเล็งหัวมากกว่า ไหวอยู่ไหวอยู่ โอเคที่จริงอ่ะเรายิงบอทออกอาจจะรวยกว่านะครับคนดูยิงคนก็รวยกว่าเอ้ยผมพูดผิดยิงคนอ่ะรวยกว่ายิงบอทนะครับแต่ถ้าอยาก save ผมแนะนำให้ยิงบอทด่านนี้แล้วออกนะครับผมนะ อันนี้ผมว่ามันเหมือนมาฟาร์มให้ดูมากกว่านะครับที่จริงอ่ะยิงบอทออกอะคุ้มกว่านะครับคนดูนะมันปลอดภัยกว่านั่นเอง แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับคนดูพยายามเล่นกับเพื่อนนะครับพยายามเกาะเพื่อนไว้นะครับเวลาเล่นผมแนะนำถ้าเราเอาเซตบอทมาพยายามเล็งหัวเป็นหลักนะครับ เพราะมันจะทำให้เราโอกาสรอดสูง ผมมองเห็นลางๆแต่ตอนนี้ไม่เห็นละ โอเค ก็รอดนะครับก็แบบเซตบอทก็โหดได้นะครับพยายามเล็งหัวแล้วกัน นะครับผมถ้าใครเล่นเซตบอทนะโอ้โหออก140,000ที่จริงถ้าผมหิวต่ออีกหน่อยอ่ะผมเก็บแต่กระสุนออกอาจจะรวยกว่านี้นะครับเพราะไอ้ที่ผมยิงมาส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เซตใหญ่ครับเป็นเซตเจาะขานะส่วนใหญ่นะครับผม โอเค ก็ยังดีที่ออกได้นะครับคุณดู ตึงๆนะครับก็ทำวนอย่างเงี้ยที่จริงอ่ะถ้าท่านผู้ชมยิงบอทใช่ไหมครับแล้วก็เก็บประเภทบอท M4 วนประมาณ 5-6 รอบก็ได้หลักล้านแล้วนั่นเองนะครับคุณดูไม่ต้องมานั่งเสี่ยงยิงเหมือนผมก็ได้นะครับผมนะก็มีตอนที่ผมทำเก่าๆนะครับพวกสอนฟาร์มอะไรพวกนี้0ถึงล้านผมไอ้นั่น0ถึง10 ล้านผมสอนทำอยู่นะครับก็สามารถไปดูคลิปนั้นอ้างอิงได้นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับแต่ผมจะมาทำคลิปแนวนี้อีกนะครับแต่จะใช้เป็นปืนอื่นแล้วกันนะครับเผื่อใครถนัดปืนไม่เหมือนกันนะครับผมเจอกัน part หน้าครับบ๊ายจ้า